โฟร์ Minute Wealth เปลี่ยนมุมมองสู่ความมั่งคั่ง โฟร์ Minutes Wealth กับเต้ย ดรเยาวลักษณ์เสมาทอง เคยสงสัยไหมคะว่าการลงทุนที่ทำอยู่ตอนนี้มันใช่สำหรับเราหรือเปล่า หลายคนลังเลว่าควรลงทุนเองหรือว่าให้คนอื่นลงทุนแทนแบบไหนกันแน่ที่ให้กำไรมากกว่ากัน วันนี้เต้ยจะพาคุณมาเจาะลึกข้อดีข้อเสียช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าแบบไหนเหมาะสมกับคุณมากที่สุดค่ะ การลงทุนเองมีข้อดีที่ชัดเจนค่ะ เพราะว่าตัวเราเองนะคะเป็นคนที่ตัดสินใจเองทุกขั้นตอน ถ้าเรารู้จักตลาดและการลงทุนอย่างมีความรู้ เราก็จะมีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ค่ะ แต่ต้องยอมรับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์ การตัดสินใจที่ถูกต้อง การขาดประสบการณ์ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยขาดทุนได้เช่นกัน ในส่วนของการให้คนอื่นลงทุนให้นะคะ ก็เป็นทางเลือกที่หลายคนเลือกค่ะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ หรือไม่อยากจมอยู่กับการศึกษาข้อมูลของการลงทุนทุกวัน เมื่อเลือกให้คนอื่นลงทุนให้ มันก็เหมือนกับการที่เราอ่ะจ้างผู้เชี่ยวชาญมาช่วยดูแลและลงทุนแทนเรา ข้อดีคือความเสี่ยงจะน้อยลงนะคะ เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้ามาบริหารแล้วก็ดูแลให้กับเราค่ะ แต่ว่าเรานะคะก็จะต้องมีการแบ่งปันผลกำไรนะคะ หรือว่ามีการจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับคนที่ดูแลให้กับเราด้วยค่ะ แล้วแบบไหนดีกว่ากัน ถ้าหากว่าถามเต้ยนะคะ ทั้งสองอย่างก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียค่ะ ถ้าหากว่าคุณนะคะเป็นคนที่พร้อมศึกษาหาความรู้นะคะ แล้วก็อยากจะเป็นคนที่ควบคุมการเงินเอง ควบคุมการลงทุนเองนะคะ การที่เราจะเลือกลงทุนเองเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เหมาะสม และถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มีเวลาจำกัด แล้วก็ไม่อยากจะเสี่ยงมากนะคะ ทางเลือกที่มีคนลงทุนให้ มีคนช่วยบริหารให้ ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณค่ะ แต่ว่าการที่เราเนี่ยจะให้คนอื่นช่วยลงทุนช่วยดูหรือบริหารเงินให้นะคะ ก็ต้องระวังค่ะ บางครั้งนะคะ เราอาจจะไปเจอคนที่ไม่มีใบอนุญาตนะคะ หรือว่าทำผิดกฎหมายนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เช่น การรับฝากเงินไปลงทุนโดยที่ไม่มีการกำกับดูแล สิ่งนี้อาจทำให้เราสูญเสียเงิน หรือว่ามีปัญหาทางกฎหมายได้ค่ะ เต้ยแนะนำนะคะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยจะให้ใครช่วยดูแลการลงทุนให้กับเรานะคะ อย่าลืมตรวจสอบนะคะว่าเขาเนี่ยมีใบอนุญาตหรือเปล่า เช่นใบอนุญาตจากกลต.หรือว่าหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงค่ะ เพราะว่ามันทำให้เรานะคะสามารถที่จะลดความเสี่ยงได้เยอะเลยค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่าแบบไหนเหมาะกับตัวเองมากที่สุดคะ อย่าลืมถามตัวเองนะคะว่าคุณพร้อมแค่ไหนที่จะเรียนรู้และยอมรับความเสี่ยงในโลกการลงทุนนี้ แล้วเจอกันใหม่ใน โฟร์ Minutes Wealth ค่ะ โฟร์ Minutes Wealth เปลี่ยนมุมมองสู่ความมั่งคั่ง